สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆ วันนี้นะครับพวกเราไม่มีอะไรมารีวิวครับ แต่จะเราจะมาทำอะไรกันครับ
ขับรถบังคับเจาะลูกโป่งครับ
ขับรถโป่งครับ
ถ้าใครแพ้กินมะนาวนะครับ
ใช่แล้วครับ อ้าวใช่แล้ว <laughs> เปรี้ยวนะ
ชนะกิน
กินอะไรดี ใครชนะกินอะไรดี
ไอศกรีม
ไอศครีม โอ้โห กินซะไกลเลย ใครทำ
ถ้าใครชนไม่แตกโดนกินมะนาว
ใช่ ถ้าใครทำเวลา
ถ้าใครชนแจกได้กิน
ใช่ เอายังไงแน่ เอาอย่างนี้ อ่าฟังกติกาก่อนครับ ถ้าใครขับวนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ต้องชนลูกโป่งให้แตก ภายในเวลาที่กำหนดไว้หนึ่งนาที ถ้าใครชนไม่แตกและเวลาหมดก่อน คนนั้นก็จะถูกทำโทษโดยการ
กินมะนาว
มะนา ว
ใช่แล้วครับ มะนาวเปรี้ยวมากๆ อ่าพร้อมจะเล่นหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
เด็กๆนะครับ ที่กำลังดูอยู่นะครับ ช่วยกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก่อนจะแข่งนะครับ มาเรียงลำดับกันก่อน ใครจะแข่งก่อนแข่งหลัง
พี่ออกพี่ออก
อ้าว โอน้อยออก โอน้อยออก อ้าว โอน้อยออก ไลออนออก ไลออนคนแรก อ่า ลีโอ ลีโอกับทิกเกอร์ เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ ลีโอคนที่สอง ทิกเกอร์คนที่สาม ที่ตัวรถนะครับ ทำการติดเข็มเอาไว้แล้วครับ นี่ครับ วิ่งวนหนึ่งรอบครับ แล้วก็ไปชนลูกโป่งให้แตก น้องไลออนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ้าว ทิกเกอร์กับลีโอช่วยกันเชียร์ไลออนด้วยนะ
ครับ
อ้าว เดี๋ยวพ่อนับหนึ่งสองสามวิ่งเลยนะคะ หนึ่งสองสามไปได้ อ่าไลออนเดินตามได้นะลูก อ้าวเร็วเร็วเร็ว เวลาเดินอยู่นะ เวลาเดินอยู่นะ ถอยหลัง ถอยหลังไลออนถอยหลัง
สู้สู้ไลออนสู้ไลออนสู้สู้ไลออน
ออนเลี้ยว
ออนเลี้ยว ออนเลี้ยว เลี้ยวมาทางพ่อ เร็วเร็วเร็ว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ถอยหลังก่อน ออนถอยหลัง เร็วเร็วเร็ว เวลาเดินอยู่นะ ระวังด้วย
ถอยหลัง เร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียว เดียวโอ้ยยังไงแล้วแล้วอ่อน นั่นแน่นั่นแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง โอ้ไม่โดน
อ้าวผลสรุปออกมาแล้วครับทิกเกอร์เป็นยังไง ไลออน ใช่ใช้เวลาเกินหนึ่งนาทีอ้าวมาแล้วครับของโปรดน้องไลออนนี่
มะนาว
อ้าวเลือกเลยน้องไลออนเลือกโอ้โหเลือกชิ้นน้อยอ้าว กินโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ เปรี้ยวไหมคะ
เที่ยว
เปรี้ยวอ้าวต้องกินให้หมดต้องกินให้หมดโดนลงโทษ
แต่กินเลย
นี่ดูใบหน้าของไลออน <laughs> อ้าวแล้วตาต่อไปเป็นตาของใคร
พี่โอ
อ้าวพี่ลีโอเตรียมตัวจะโดนกินมะนาวอีกหรือเปล่า บังคับดีๆนะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ้าวทิกเกอร์นับหนึ่งสองสามเลย
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับ โอ
เอ้ยไม่โดน
้ พี่ลีโอไม่โดนกินมะนาวทิกเกอร์ฟาวเลยอ้าวตาต่อไปตาใคร
ตาทิกเกอร์
ทิกเกอร์จะโดนกินมะนาวหรือเปล่าไลออนเป็นยังไงอร่อยไหมลูกเปรี้ยว ตาต่อไปนะครับเป็นตาของน้องทิกเกอร์แล้วพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
อ้าวไลออนเชียร์หน่อยอยากให้ทิกเกอร์กินเปล่า
เดี๋ยวค่ะ
<laughs> ทิกเกอร์ทิกเกอร์เตรียมตัวกินมะนาวเลยอ้าวนับหนึ่งสองสามไปได้
เร็ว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 
อ้าวไปผิดทางแล้วครับเวลาเดินอยู่นะทิกเกอร์
เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินตามได้นะครับ
ถอยหลังถอยหลัง
เวลาเดินอยู่นะทิกเกอร์
ก็ระวังนะอย่าโดนกินมะนาวนะ
สงสัยทิกเกอร์ได้กินมะนาวเหมือนไลออนแน่เลยไลออนเชียร์หน่อย
เจ้าสู้สู้
โอ้ย เดินตรงเดินตรงมาตรงมาเลี้ยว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 
ทิกเกอร์
เดินเลี้ยวโอ้ยไม่ใช่ทางนั้น
ไกลแล้วครับไกลแล้วอ้าวเอาถอยหลังชนไม่แตก ไกลแล้วไกลจะหมดเวลาแล้วทิกเกอร์เร็วเร็วเร็ว
สองนาทีเร็ว
เร็ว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  เหลืออีกไม่กี่วินะเกอร์เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว
หมดเวลาแล้วครับ เย
โดน้
โดนกินแน่ไลออนไลออนเอาชิ้นไหนให้ทิกเกอร์ดี โอ้โห
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ไปไหมลูกเอาชิ้นชิ้นน้อยหน่อยชิ้นน้อยหน่อยชิ้นเท่าๆกัน นะมากินให้เพื่อนๆดูเลยต้องโดนโดนลงโทษอ่ากินให้เพื่อนดูหน่อย อ่า <laughs> เปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยวครับอ้าว คราวหลังต้องฝึกบังคับให้เก่งรู้ไหมครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ นี่ครับการแข่งขันขับรถบังคับ ชนลูกโป่งใครแพ้กินมะนาวเป็นยังไงครับเด็ก
สนุก
ครับ
ๆทั้งสนุกแล้วก็ทั้งเปรี้ยวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> อ้าวแล้วเดี๋ยวครั้ง
แต่หนูอร่อย
แต่หนูอร่อยโอ้แสดงว่าทิกเกอร์ชอบกินมะนาวเหรอครับ
ครับ
ครั้งต่อไปนะครับพวกเราจะชวนเด็กๆนะครับมาทำกิจกรรมอะไรสนุกสนุกกันอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ
ช่วยกดถูกใจกดแชร์พวกเราด้วยนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย